เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง ออฟเทน วันนี้ แล้วคุณจะไม่พลาดความสนุกกับศิลปินคนโปรด สวัสดีครับ ออฟเทน วันนี้ขอรายงานตัวด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเมาส์กับศิลปินสุดฮอต ของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นก็คือนางเอกสุดสวย อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง
มาเด้อจ้า มาฟังหมอลำสืบสานวัฒนธรรมหมอลำของภาคอีสาน ก็วันนั้นนะคะก็เป็นวันที่ หมอลำเนาะค่ะเวลาเลิกงานแล้วก็ จะต้องไปหาที่พักเพราะว่าอ๋อมแอ๋มมารถส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะเราก็ ไปหาที่พักกันแต่บางทีเนาะเราไปเล่นเราไปแสดงที่แบบตามชุมชนที่แบบ มันไม่ค่อยแบบมีโรงแรมมีที่พักอย่างเงี้ยค่ะอ๋อมแอ๋มก็ได้ไปพักที่โรงแรมหนึ่งแต่จำไม่ได้เนาะมันก็มันผ่านมาหลายโรงแรมมากไม่รู้ว่าที่ไหนบ้าง จังหวัดศรีสะเกษค่ะใช่ศรีสะเกษ แล้วก็ฤดูกาลนี้นะคะศรีสะเกษนี่มีงานเป็นร้อยงานเลยค่ะ <laughs> ต้องเจอกันอีกเยอะนะคะ ก็วันนั้นก็ไปพักกัน หนูก็จะนอนกับผู้จัดการนะคะน้องเจเล่ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นพี่ฝ้ายแล้วก็ผู้จัดการพี่ฝ้ายอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปแล้วทีนี้ อ๋อพวกหนูจะเล่นเช้ากันเล่นถึงเช้า ถ้าอยู่อีสานก็สิว่าเล่นสอดแจ้งสอดแจ้งก็ประมาณ6 โมงเช้าตี 5ทีนี้เข้าที่พักกันถึงก็จะประมาณ 8-9 โมงเนี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยเราจะเป็นคนแบบนอนเช้ากันเนาะเพราะว่าหมอลำเนาะเล่นเล่นเช้าก็จะนอนเช้าทีนี้ เราก็จะเลือกห้องที่มันทึบๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ให้มันมืดๆเพื่อที่จะทำให้เราแบบได้นอนหลับไม่ต้องมีแสงสาดส่องก็จะเลือกห้องที่แบบผ้าม่านทึบๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือในแต่ละครั้งที่เราไปเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าประวัติในแต่ละที่มันเป็นยังไงแบบไหนเราไม่มีเวลาที่จะไปศึกษาข้อมูลหรอกค่ะว่าเอ๊ะที่ตรงนี้เคยมีประวัตินู่นนี่นั่นไหม เราก็รู้แค่ว่ามันว่างแล้วก็มันสามารถนอนได้เราก็เลือกที่จะ พักตรงนี้เพราะว่าถ้าเราจะไปมัวหาที่พักที่ดีๆหรือว่าแบบ perfect อะไรอย่างเงี้ยบ่ได้นอนง่ายดอกจ้ะ ก็หมอลำค่ะอยู่ง่ายกินง่ายเนาะก็เลยเลือกพักที่ตรงนั้น ที่โรงแรมนั้น ในระหว่างที่พักเนาะ ก็พากันอาบน้ำล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วก็นอนเจเล่ก็นอนเพราะว่าเราก็จะนอนพร้อมกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ หนูรู้สึกว่า ตอนหนูหลับไปสักช่วงหนึ่งเงี้ยค่ะหลับไปสักพักหนึ่ง มันเป็นแบบ มันเหมือนอาการเหมือนคนโดนผีอำแต่หนูไม่รู้ว่าคนโดนผีอำนี้มันเป็นแบบไหนแต่หนูรู้สึกว่าหนูอะโดน
ขยับไม่ได้
นี่หนูพูดมาก็ขนลุกอีกแล้วมันเหมือนอยากเรียกเจเล่อยากเรียกผู้จัดการแบบเจเล่มาช่วยพี่หน่อยพี่เป็นไรไม่รู้อย่างเงี้ย เราน่ะเหมือนเรียกในจินตนาการในความคิดแต่ว่ามันไม่สามารถแบบ กระดุกกระดิกได้ไม่มันไม่สามารถแบบ เอื้อมมือไปไหนได้อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบ เราโดนแบบล็อกตัวไว้เป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย แบบคอก็เอียงแบบนี้ไม่ได้ แบบอึดอัดมากค่ะเป็นอาการที่แบบตายแล้วหนูต้องโดนแน่ๆเลยเพราะว่าหนูอ่ะวันนั้นน่ะหนูลืมขอเจ้าที่ประมาณว่าทุกครั้งที่หนูไปเนี่ยหนูจะยกมือใส่หัวแล้วก็เวลาเดินเข้าห้องนี้หนูจะบอกขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเด้อค่ะ ขออนุญาตลูกหลานมาพักผ่อนมานอนมาพักอาศัยหากสิ่งใดที่รบกวนหรือว่าแบบ สบประมาทไปก็ขอขมาลาโทษแต่ว่าวันนั้นน่ะหนูไม่ได้พูด แต่ว่าอันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าหนูเชื่อว่าวันนั้นน่ะหนูโดน เพื่อนอาจจะมาทักทายหรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่าแบบเป็นความรู้สึกที่เรียกไม่ได้เลยประมาณเกือบ2 นาทีเลยนะคะที่เป็นอาการแบบนั้นเหมือนมันนิ่งไปทั้งตัวเลยแต่ว่าเราน่ะอยากเรียกเจเล่มากเจเล่ช่วยพี่หน่อยปลุกพี่ให้ตื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายก็หลุดออกมาได้นะคะอันนี้
แล้วเจเล่อะเจอปะเจเล่เจออะไรปะ
โอ้คนนั้นเขาของแข็ง แต่เขาเจอบ่อยเจอบ่อยจนชินค่ะเจเล่เจเล่นะเจอบ่อยเจอบ่อยกว่าหนูอีกแล้วก็เห็นเป็นตัวกว่าหนูอีก ใช่ บางทีเขาเห็นแต่เขาไม่พูดเขากลัวหนูกลัว เขาก็จะมาเล่าให้หนูฟังทีหลังว่ามื้อนั้นเด้อข้อยเห็นคนอยู่ในห้องอิหยังจั่งซี้ ข้อยเห็นคน ยืนอยู่หม้องหั้นหม้องนี้เป็นเงาดำเป็นนู่นนี่นั่นนางจะมาพูดให้หนูฟังทีหลังตลอด แต่ว่าแบบตอนที่อยู่ด้วยกันนางจะไม่พูดเพราะว่านางกลัวหนูกลัวอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวกลัวกลัวแบบกลัว
กลัวใช่กลัวแบบกลัวแบบก็กลัวจริง
เห็นว่ามีเรื่องหนึ่งที่เป็นร้านนวด
ๆใช่แล้วก็มีร้านนวดค่ะร้านนวดนี้อยู่โคราชค่ะโคราชบ้านเอง ตลาดเซฟวัน แต่ไม่ระบุนะว่าร้านไหน
นี่
ใช่ วันนั้นไปเล่นอยู่โคราชอำเภออะไรนะจำไม่ได้แต่ว่าน่าจะเล่นโซนในเมืองนี่แหละค่ะ หนูก็เลยได้ไปตลาดเซฟวัน ทีนี้ค่ะ พอไปถึงร้านนวดปุ๊บ หนู search หาเนาะว่าร้านนวดไหนที่อยู่ใกล้ตลาดเซฟวันมันก็มีหลายร้านเยอะแยะมากมายแต่วันนั้นมัน4 ทุ่มแล้วไงบางร้านเขาก็ปิด แต่ไปเจอร้านนี้ค่ะก็เลยกดเข้าไปแล้วก็กดเบอร์โทรโทรหาพี่พี่ปิดร้านกี่ทุ่มพี่ปิด6 ทุ่มค่ะน้องมาได้เลยถ้าจะนวด2 ชั่วโมงจาก4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ให้เราก็ไปค่ะ พอไปถึงปุ๊บ หน้าร้านนะพี่ มีแบบเครื่องรางของขลังเต็มไปหมด ทั้งพระทั้งพญานาคทั้ง กุมารทั้งอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดแต่เราไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเราก็คิดว่าเพิ่นกับบูชาของเพิ่นเนาะเพราะเราก็เห็นแบบนี้ เกลื่อนอยู่แล้วแต่ละสถานที่แต่คนเขาจะบูชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้พอเดินเข้าไปในห้อง มันจะเป็นตึกแถว ตึกแถวแบบเป็นคูหาสามชั้น แต่ว่าเตียงนวดน่ะอยู่ข้างล่างสองเตียง สองเตียงแล้วทีนี้ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะเครื่องรางของขลังอีกพี่ข้างนอกว่าเยอะแล้วนะข้างในเยอะอีก หนูเดินเข้าไปหนูสัมผัสได้เลยว่า ขนลุกซู่ เป็นอารมณ์แบบ เหมือนพลังงานบางอย่างมาทักทายมาสัมผัสเราหนูก็เลยเดินไป ยกมือใส่หัว ขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็วันนั้นมีหมอนวดอยู่ หนึ่งคนกับเจ้าของร้านอีกหนึ่งคน พี่รู้ไหมว่าแบบบรรยากาศที่วังเวงมาก หนูแบบ เฮ้ยได้มาแล้วยังไงก็ต้องนวดเดี๋ยวเขาจะเสียใจว่าแบบโทรมานัดเขาแล้วไม่นวดเนี่ยค่ะ ก็เลยไปนวดไปนอนลงเตียง แล้วทีนี้ระหว่างนวดหนูก็พยายามแบบไม่อยากให้ตัวเองหลับเพราะว่าหนูว่าบรรยากาศมันชวนน่ากลัวมากแต่ว่าช่วงหนึ่งหนูก็เผลอหลับ ทีนี้เผลอหลับไประหว่างที่เขานวดเท้าเนาะเขานวดเท้าให้หนูเนี่ยเป็นบรรยากาศที่เคลิ้มแล้วก็หลับไปเลย ทีนี้ค่ะเป็นอาการเดียวกันกับนอนโรงแรมเลยค่ะพี่ อาการแบบ ขยับไม่ได้ทีนี้วันที่อยู่โรงแรมโอ้ยวันที่อยู่โรงแรมเนี่ยมันยังไม่น่ากลัวเท่าวันนี้นะ วันที่นวดเนี่ย เรารู้ว่ามันมีเครื่องรางของขลังอะไรเยอะมากไงเราก็เลยคิดว่าต้องใช่แน่ๆไม่อะไรก็อะไรสักอย่าง ที่อันนี้เล่นแบบมาทับตัวเลยนะคะ ทับทั้งตัวแล้วก็ปิดตา ทับทั้งตัวแล้วก็ปิดตาหนู แล้วหนูจะเรียกใครได้ล่ะหนูก็พยายามหนูพยายามแบบฟึดฟัด ฟึดฟัดฟึดฟัดแบบนี้ มันไม่มีใครช่วยหนูได้เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าหมอนวดเขาชื่ออะไร เป็นอาการที่แบบคล้ายๆกันกับอยู่โรงแรมเลยค่ะแต่ว่าแบบมันน่ากลัวกว่า แล้วคอหนูนี่เหมือนเป็นคนคอตกหมอนเลย เป็นอารมณ์แบบ คอเคล็ดไปแบบเนี้ยค่ะและไม่สามารถกระดุกกระดิกได้ ก็เลยคิดว่าก็คงโดนวันนั้น พี่รู้ไหมหนูทำยังไงในจริงในความคิดตอนนั้น หนูถอนหายใจอย่างแรงเพื่อที่จะแบบต่อสู้กับความรู้สึกนั้นไง มึงสิเฮ็ดกูอีหลีบ่ในความรู้สึกอะนะมึงสิเฮ็ดกับกูอีหลีบ่เบิ่งกูสิสู้มึงในความคิดตอนนั้นน่ะหนูก็เลยแบบถอนหายใจแบบ ฮึบ ก็เลยหลุดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าก็คงโดนผีอำ วันนั้นเพราะว่า บรรยากาศมันชวนอันนี้ร้อนเหลือเกินนะคะก็เป็นประสบการณ์ที่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะมันอาจจะไม่ใช่ผีอำในความคิดของคนก็ได้แต่ว่าในความรู้สึกหนูอะว่าเป็นการโดนผีอำ ค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ หลอนๆ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาเด้อจ้า มาเบิ่งหมอลำสืบสานวัฒนธรรมหมอลำของภาคอีสาน